พี่น้องคะหลังจากที่เฮานะคะสองสาวเนาะได้ไปส่องเฟซของน้องยูกิเพ็ญผกา
ค่ะ
แล้วไปสะดุดสะดุดการแชร์โพสต์ของน้องมาก
ค่ะ
ก็คือเรื่องราวแบบว่าถ้าคุณมีเงินมากเพียงพอ อาชีพที่อยากทำของคุณนะคืออาชีพอะไรอืมแล้วคือน้องยูกิก็คือแชร์ออกมา
ค่ะ
แล้วก็ข้อความบอกว่าครูนาฏศิลป์ครูนาฏศิลป์ละกะเปิดคาเฟ่สวยๆเก๋ๆว่าสั่นอืม
อ๋อ นี่คือความคิดของน้องยูกิไหทองคำ
ใช
ถ้าว่างเว้นจากอ่าหมายถึงว่าถ้ามีเงินมากพอนอกเหนือจากการแสดงแล้วความฝันของน้องยูกิก็อยากเป็นครูสอนนาฏศิลป์
่ ค่ะ อืม แม่แล้วก็เปิดร้านเขาเปิดร้านกาแฟร้านคาเฟ่ในอนาคตทางหน้าแหละน้องก็เด็กน้อยสิบหกปีตั้งเป้าหมายชีวิตได้โอ้โห
แล้วก็ เก๋ๆนี่ นี่แหละสาวพ่อเจ้าจักปีสาวพ่อจะมีความเป้าหมายอหย่างข้องชีวิตไป
ค่ะ โอ ย ก็เรื่อยๆถ้าเป็นมีได้
เรื่อยๆค่ะพี่น้องค่ะอ่ะ
ค่ะอืมแล้วก็คนลูกทุ่งเนาะเพจมันเก่าเดี๋ยวออกมาเผยความน่ารักของน้องบอกว่ายูกิไหทองคำตั้งเป้าหมายชีวิตหลังทำงานเก็บเงินมากพอ
ค่ะ ค่ะ
ผันอยากเป็นครูนาฏศิลป์กับเปิดร้านคาเฟ่สวยๆเพื่อแบ่งเวลาบางส่วนทำตามความฝันที่เหลือสองอย่าง
ค่ะ
หลังข้ามผ่านช่วงชีวิตวัยรุ่นมาแบบแทบไม่มีจากเด็กหญิงเข้าสู่วัยทำงานเลยเนาะ
แม่นอีหลีค่ะค่ะ
ในวิถีนักร้องเดินสายรับงานใช้ชีวิตบนรถตู้ใช้ชีวิตบนเวที
ค่ะ
หากเธอมีโอกาสอยากใช้วิชาความรู้ที่มีส่งต่อน้องๆในเรื่องของการไล่ลำ
อื
อืมค่ะนี่แหละ
มค่ะ เป็นความคิดที่ดีเนาะ
ใช่
สำสำหรับน้องยูกิ
เป็นคู่เป็น
อืมความเรื่องเล่าวของน้องยูกิเนาะพูดถึงว่า
อนาคตดีค่ะ
อ่า ช่วงช่วงวัยสาวเนี่ยวัยรุ่นอืมได้เหมือนกับว่าช่วงคือหมู่เจ้าผ่านมาอยากไปเที่ยวไปไสก็ได้ไปแม่นบ่แต่น้องยูกิแทบสิบ่มีเลยอายุสิบเอ็ดขวบก็เริ่มแล้วออกตระเวนหา
อืม ค่ะ แมน ใช่ อ่าใช่ค่ะ
อ่าสอ่าร้องหาล่ำหาอ่าแข่งขันหมองหันหมองนี้แม่พาไป
อืม
อ่าจังสี่แม่สาวพลอยแล้วที่นี่พ่อตั้งแต่น้องอยู่ถ้ามีเงินมากพ่ออืมก็เลยมีเป้าหมายค่ะพี่น้องคะตั้งเป้าหมายไว้ว่าอยากเป็นครูนาฏศิลป์แล้วก็เป็นเฮ็ดนี่แหละค่ะพี่น้องเฮ็ดคาเฟ่
ค่ะ อืม อืม แมน เฮ็ดคาเฟ่เฮ็ดร้านกาแฟให้คนมาถ่ายลงถ่ายรูปสวยๆนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะถือได้ว่าน้องยูกิไหทองคำเป็นอีกหนึ่งศิลปินที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเด้สาวพลอย
อืม ค่ะ
บ่ว่าท้าวความนิดนึงเนาะหมายถึงว่าความประสบความสำเร็จของน้อง
ค่ะ
สร้างบ้านกะสิเริ่มลงเสาเข็มแล้วเด้เดือนเดือนนี้แหละเนาะเดือนพฤศจิกายนนี่แหละ
แมนค่ะ ใช่ใช่น้องก็โพสต์อยู่
อ่าแล้วก็ อ่าแล้วก็ซื้อให้ซื้อหน้ากะ
อืม
ซื้อไว้แล้วสาวพลอยถือว่าน้องยูกิไหทองคำตั้งเป้าหมายชีวิตไว้แล้วก็วางแผนอนาคตชีวิตไปดีแฮง
ค่ะ
อืมเป็นอีหยังที่แบบว่าพ่อแม่เพิ่นก็คอยสนับสนุนคอย support อ่าแรงแรงสนับสนุนที่เป็นเสาหลักให้น้องก็คือพ่อกับแม่
อืม ค่ะ
อ่าเป็นพ่อกับแม่และ
พอตุ่มก็ไม่อุ่มแล้วก็สนับสนุนดีเนาะลูกสาว
แม่น ค่ะสนับสนุนลูกแล้วก็คอยเคียงข้างลูกแต่ว่าอันใดที่พ่อให้ลูกตัดสินใจเองได้พ่อแม่คนนี่เพิ่นก็เบิ่งเด้เบิ่งความ
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่าใจหมายถึงว่าเบิ่งความเป็นผู้ใหญ่ของลูกพ่อไปลูกมีเป้าหมายอันใดลูกมีโครงการอันใดเฮาก็คอยเบิ่งถ้าโครงการนั้นถือว่าเป็นจังซื้อให้ซื้อหน้าเห็นไหม
อืม ค่ะ
น้องยูตัดสินใจเองเห็นเห็นน้องยูโพสต์นะแต่ว่าผู้สนับสนุนก็แม่นพ่อกับแม่พ่อกับแม่ก็ว่าดีแล้วลูกซื้อให้ซื้อหน้าไว้ก็เป็นเขาเอิ้นว่าเป็น
อืม ค่ะ อืม เป็นสมบัติเป็นเอ่อ
เออเป็นสมบัติอ่านี่แหละค่ะพี่น้องคะสำหรับน้องยูกิไหทองคำถือได้ว่าเป็นศิลปินที่สุดยอดอีหลีอืมสุดยอดแฮงสาวพลอย
อืม ศิลปินวัยรุ่นไฟแรงที่มีความคิดคือแบบเกินเด็กค่ะ
อืม อ่า แล้วก็
เกินเด็กจริง
ช่วงนี้สาวพลอยเจ้าตามที่จะเบิ่งทุกการแสดงทุกเวทีพัฒนาการของน้องจะว่าเป็นไดกระเยิบขยับขึ้นบ่ทีละนิดทีละน้อยบ่เจ้าว่า
ๆ อืม โอ้ยพี่น้องคะ เอ้ย เบิงแต่ละสุดว่าเบิงอันไลฟ์สดของทางน้องไลฟ์สดลงเนาะโอ้โหพัฒนาการดีขึ้นมาก
ค่ะ สุดยอดสำหรับยายว่าคือกัน
ดีขึ้น ค่ะบ่ว่าสิเป็นการเต้น entertain ทั้งหน้าเวทีเนาะเอ้ย
เออนี่ล่ะ ยายสิทธิ์เคยเว้าวางสิน้องพลอยยายสิทธิ์ว่าน้องยูนี่ต้องใส่พริกเข้าไปอีกใส่เผ็ดใส่เค็มเข้าไปอีกทุกมื้อนี่ห้อมสิครบรสพี่น้อง
ค่ะ อืม ค่ะ แมน
การแสดงใส่เข้าไปเต็มทุกคอนเสิร์ตกันแล้วกันสำหรับน้องยูกิคือขึ้นเวทีไปคือจัดเต็มทุกคอนเสิร์ต
อืม ค่ะ และกับเพลง
น้องยูกิ
เหมือนกับเพลงแต่ละเพลงที่เอามาร้องคือเป็นเพลงถูกใจวัยรุ่นโดนใจวัยรุ่นเป็นเพลงสมัยใหม่สำหรับแฟนคลับข้างหน้าเพิ่นว่าขอเพลงนี้แน่อ่าร้องได้เลยบัดนี้พี่น้องคะ
แมน ค่ะ ค่ะ ได้เบิดสู่เพลงค่ะพี่น้องสำหรับน้องยูกิ
อืม ว่าจะเป็นเพลงภาษาอังกฤษเพลงหยังร้องได้พี่น้อง
อืม เพลงใหม่เป็นยังไงบ่เลี้ยงเพลงใหม่น้องแน่เป็นยังไงน้ำ
โอ้ย
TikTok นะมันนี่คือคักแต่สาวพลอย
บูมแห้งค่ะ
บูมอีหลี
ไม่ว่าจะเป็นเหมือนกับศิลปินหรือเป็นคนดังๆใน
ค่ะ
TikTok นะ
ค่ะ
เพิ่นเล่นเพลงนี้แฮชแท็กเพลงใจแต่งเล่นเพลงใจแต่งหลายให้ก็คือว่าเป็นเป็นเพลงที่บูมมากเลยในตอนนี้รอแต่
ค่ะ เป็นจังได
หาแต่ปล่อยออกมา
เป็นจังไดเจ้าว่าความเก่งความสามารถของน้องยูกิเจ้าว่าเป็นจังไดเจ้ายอมรับคักบ่
ฟังเต็ม อืม ค่ะ ย่อมเพราะว่าเงืดตั้งแต่แต่งเพลงเองแล้ว
เออนั่นแหละคือแต่งเองแล้วบ่แล้วเด้แต่งเองแล้วก็อ่า
ค่ะ อืม ร้องเอง
ร้องเองแล้วก็แสดงเองอีกพร้อมสาวพลอยเป็นจังไดมากความสามารถอีหลีสำหรับน้องยูกิไหทองคำค่ะพี่น้องค่ะอ่า
อืม โอ้ ค่ะ และก็ขอเปิดคอมเมนต์ก่อนเนาะที่ว่าน้องที่ว่าเออจะเป็นครูหรือจะทำคาเฟ่สวยเนาะก็มีคอมเมนต์แฟนคลับเพิ่นกลับมาคอมเมนต์นี่แหละน่ารักน่ารักให้เข้าได้รับฟังรับชมกันเนาะเพิ่นว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เด็กอายุสิบหกแต่มีความคิดที่ดีรู้จักวางอนาคตขอให้สมหวังนะคะน้องยูกิอืม
อ่าโอ้ดีใจ
แม่แม่ต่างประเทศเป็นกำลังใจให้นะคะอุ้ยบอกถึงแม่แม่ต่างประเทศนี่คือหลายแห่งค่ะสำหรับน้องยูกิไม่ว่าจะเป็นประเทศใดก็ตามเพิ่นมาให้กำลังใจให้
ค่ะ แมน ค่ะ แล้วสมมุติว่าน้องน้องยูเฮาได้ on tour แบบออกต่างประเทศจะแม่นสิคักเนาะสาวพลอยเนาะ
อืมเพราะว่าแม่แฟนคลับเยอะมาก
เยอะมาก
ค่ะแล้วก็มีคอมเมนต์อีกหนึ่งเพิ่นว่าคนที่มีเป้าหมายในชีวิตคือคนที่ใช้ชีวิตที่มีพลังพร้อมจะลุยไปข้างหน้าเพื่อความสำเร็จสู่เป้าหมายอีหลาคือตัวอย่างที่ดีของคนที่ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า
ค่ะ ค่ะ
และรู้ว่าชีวิตนั้นต้องการอะไรและจะทำอะไรให้กับชีวิตตัวเองคนแบบนี้ แค่คิดแล้วก็ลงมือทำความสำเร็จจะมาแน่นอนค่ะ เนาะเขาเจ้าว่าอืม
อืมนี่ล่ะเป็นคอมเมนต์ที่ดีถ้าเราเห็นคอมเมนต์คอมเมนต์นี่สำคัญเด้อสาวพลอย
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นคอมเมนต์ที่ดีแบบนี้เราอ่านแล้วค่ะนะเราเป็นผู้อ่านเด้เราบ่แม่นผู้เจ้าของเด้เราเป็นผู้อ่านซื่อเราก็ยังรู้สึกดีแม่นบ่รู้สึกดีรู้สึกมีกำลังใจรู้สึกมีกำลังฮึดสู้ค่ะพี่น้องคะนี่ล่ะค่ะคอมเมนต์ก็สำคัญค่ะอยากให้พ่อแม่พี่น้องคนที่ฮักคนที่แพงน้องยูกิอยากให้คอมเมนต์ในแนวทางที่ดีจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องคะแล้วก็ให้กำลังใจน้องยูกิได้เสกสรรผลงานออกมาให้เฮาสู่สายหูสายตาพ่อแม่พี่น้องหลายๆบทบาทหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่น้องอยู่คันได้ปล่อยเหมือดดอกสาวพลอย
อืม ค่ะ แม่น อืม ค่ะ แม่น ค่ะ
เสียย่ายโลดเพราะว่าน้องเพิ่งอายุแค่นี้
อืม ค่ะ
ยังอีกเยอะยังกักไว้อีกเยอะ
ยังอีกยาวไกลมาก
อื มรอติดตามค่ะพี่น้องค่ะว่า
อืม น้องคะนี่แหละก็สำหรับมื้อนี้เนาะก็มีข่าวมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง เรื่องราวของน้องยูกิเออที่ได้โพสต์บอกว่าเอออยากจะความฝันในอนาคตอยากจะเป็นครูนาฏศิลป์อยากมาเปิดร้านคาเฟ่สวยๆเนาะให้จังได๋ล่ะให้เฮาได้รับรู้ว่าโอเค
ค่ะ
อนาคตเด็กคนนี้ก็คือตั้งเป้าหมายไว้ชัดเจนไว้แน่วแน่มากยังไงก็ต้องรอติดตาม
ค่ะ
รอติดตามผลงานน้องรอเชียร์น้องว่าความฝันของเด็กคนนี้จะเป็นยังไงต่อไปเพราะว่าอนาคตอีกยาวไกลมากอันนี้ อายุแค่สิบหกปี
ค่ะ
อีกบรรลุนิติภาวะ ประมาณเท่าใดสิบแปดสาวก็ต้องรอเบิ่งว่าน้อง
ยังยังอีกยาวไกลสาวพลอยค่ะสำหรับน้องยูกิเชื่อมั่นว่า
แม่นค่ะ อืม
ยังบ่ทันได้ปล่อยอีหยังออกมาหมดล่ะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับเรื่องราวของน้องยูกิไหทองคำมื้อนี้เฮาสองคนก็มีเรื่องอัปเดตแค่นี้ก่อนเนาะสาวพลอยเนาะค่ะ
แม่น ค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะคะพี่น้องคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ